ตรอ ตรวจรถ ปลอดภัย ใส่ใจโลก ชวนคุณมาทำความรู้จักภัยร้ายจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซไฮโดรคาร์บอนที่ปะปนอยู่ในอากาศ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซไฮโดรคาร์บอนเกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงที่ไม่สมบูรณ์ หรือเผาไหม้ไม่หมด ส่วนหนึ่งถูกปล่อยออกมาจากรถที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มาสังเกตอาการหลังจากได้รับเจ้าก๊าซตัวร้ายทั้งสองตัวนี้กัน โดยเบื้องต้นจะมีอาการแสบตา แสบจมูก วิงเวียนศีรษะ และอาจทำให้คลื่นไส้ อาเจียน เจ็บหน้าอก จนถึงหมดสติได้ และหากได้รับต่อเนื่องในปริมาณมากเป็นเวลานาน อาจก่อให้เกิดมะเร็ง คุณมีส่วนช่วยโลกได้ เพียงหมั่นดูแลและบำรุงรักษารถให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ดูแลรถ ดูแลโลก ตรอ พร้อมอยู่เคียงข้างผู้ใช้รถทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม